สวัสดีครับ Allora fa quel ristino lì stasera?
ค่ะขอมานาน
Mm. E allora voglio pigliare cetrioli, eh?
กูเคยลืมซื้อแตงกวา
Visto che te te li sei scordati. Tanto ci si mangia i fagiolini. E... Oh, io ne voglio un bel piatto, eh. Un bel piattone stasera di riso lì che a me riguarda.
ค่ะ ได้ป่ะป่ะไปซื้อแตงกวาป่ะ ทำงานก่อน มาทำงานก่อนเดี๋ยวให้กินขนม สวัสดีครับ ผมจีโน่เองครับ มามาโดนป๊าป๊าดุ มานี่มานี่อ่ะขนมนี่ลูก เอางำงำงำ สวัสดีค่ะทุกคน พี่มิกออกไปซื้อแตงกวาให้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมีเมนูอร่อยที่พ่อลูกขอมา อ่ะหนักอะ่ะ เหนื่อยเลยนะอุ้มจีโน่นี่ คือหนักจริงๆนะคะ มันหมดแล้วครับ ไม่มีแล้วบักอ้วน อร่อยไหม โอ้โห หอบจริงๆนะอุ้มจีโน่อะทุกคน เพราะว่าจีโน่ตัวหนักมากนะคะ ดีนะหน้าร้อนน้ำหนักลดลงมาหน่อยเหลือเจ็ดโลกว่าๆหน้าหนาวนี่แปดโลกว่า คืออุ้มนางขึ้นโต๊ะเนี่ยนะหอบแฮกเลยอะ เดี๋ยวแม่พาคุณผู้ชมดูผักก่อนนะ ที่ไปเก็บมาเมื่อเช้าแล้วก็มีที่เอาไว้แกล้มเมนูเย็นนี้ด้วยนะคะ กูไก่จะทำยำแหนมข้าวทอด นี่มีถั่วฝักยาว เก็บมาเมื่อเช้า รอบนี้ได้เยอะกว่าทุกครั้ง แล้วก็ดอกกำลังออกเพียบเลย เป็นเพราะปุ๋ยแน่เลยอะ่ะ ดูดอกสุกินี่นะคะ เก็บมาบานๆหุบหมดแล้ว สุกินี่อันนึง แล้วก็มะเขือม่วง แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศแบบเยอะมาก แล้วก็กระบะนี้มะเขือเทศพันธุ์ลูกใหญ่นะคะ แล้วก็ในตะกร้านี่อีก พันลูกใหญ่ล้วนๆ แล้วก็สอง ตะกร้านู้นเป็นมะเขือเทศที่เอ่อเอาไว้ทำซอสมะเขือเทศนะคะ คือเยอะมากๆเลยมะเขือเทศของเรา ผักสดๆจากสวนน่าชื่นใจจริงๆ
Mm? Sono stato bravo, eh? Eh?
Molto
Eh?
anche troppo
<laughs> Ah, queste sono due burratine, sono diverse quelle che te
เอาไปแช่ตู้เย็น ดูสิ ใครว่าใช้ผู้ชายไปซื้อของแล้วจะได้มาแค่สิ่งที่เราบอก ได้มาตั้งหลายอย่างนะ กูก็ใช้ไปซื้อแตงกวานะคะ ได้มอสซาเรลล่ากลับมา ได้แซลมอนกลับมา เพราะว่ามันมี ลดราคาพอดี ได้ไอศครีมกลับมา อันนี้ไม่ได้สั่งเลย อันนี้รู้ว่าเมียชอบ เป็น ชีสสดคล้ายๆมอสซาเรลล่านะคะ มีชื่อว่าบูราตะ อร่อยมากกว่า มันนิ่มแล้วก็มันฉ่ำมากกว่า ผู้ชายไปซื้อของก็ซื้อเกินจากที่สั่งได้นะ อันนี้เมียไม่ได้สั่ง แต่เมียก็จะกิน เพราะของชอบเลย พี่มิกอะชอบซื้ออะไรที่แบบเราชอบมาให้กิน น้ำหนักก็เลยลดไม่ได้สักทีนะ อืม เดี๋ยวกินไอติมแท่งนี้หมด
Buono?
อืม ก็เรามาเริ่มทำเมนูอร่อยของเราในวันนี้นะคะ ก็จะผสมข้าวสำหรับทอดนะคะ ข้าวสวย แล้วก็มะพร้าวขูดอบแห้ง ถ้าใช้มะพร้าวสดมาคงอร่อยมากเนาะ มะกรูด น้ำตาลหน่อยนึง น้ำปลา แล้วก็พริกแกงที่ตำเองนะคะ เอาออกมาจากช่องแช่แข็ง แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ กุ๊กไก่จะใส่รวมกันแบบนี้เลยนะ กุ๊กไก่ดัดแปลงสูตรเอานะคะ เพราะว่าพ่อลูกชอบมากเลยข้าวแบบกรอบๆทุกเม็ดนะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ เพราะว่ากุ๊กไก่กะสูตรเอา ทำดัดแปลงเอาตามความชอบเนาะ ถ้าปกติเขาทำอ่ะเขาจะเอาข้าวไปปั้นเป็นก้อนเนาะ แล้วก็เอาไปชุบแป้งแล้วทอด ซึ่งมันไม่กรอบนะคะ มันกรอบแค่ข้างนอก อยากให้มันกรอบแบบทุกเม็ด เมื่อก่อนทำกุ๊กไก่ก็ปั้นเป็นแบบก้อนแบนๆนะ แต่ว่ายังไม่พอใจพ่อลูกนะคะ พ่อลูกแบบชอบกรอบทุกเม็ด อ่ะ อีแม่ทำให้ ได้มาชามเบ้อเริ่มเลย มาลุ้นกันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเพิ่งเคยทดลองทำครั้งแรกนะคะ ในการทอดข้าวแบบนี้ เว้ย กลัวเว้ย ฝั่งนี้เอาออกช้าไปหน่อย สีน้ำตาลเข้มเลย เดี๋ยวกุ๊กไก่จะชิมนะคะ อือหือ ถูกใจเขาแน่ๆ อยากจะเรียกพวกเขามาชิม สวัสดีคุณผู้ชมค่ะลูก
สวัสดีค่ะทุกคน
เนี่ยแหละ ไอตัวขอกรอบมากๆเนี่ย โอเคเลยไหม
อืม อันเนี้ยโอเค
ไม่ต้องเป็นก้อนเลยนะ
อืม
อันนั้นโอเค แต่ไอ้ไม่ไหม้เนี่ยชิม <laughs> ไอ้ไม่ไหม้อะชิมดิ
หนูกินเองก็ได้
ฮะ
หนูกินเองก็ได้ เนี่ยผสมกันมันก็หมดเรื่องละ อืม
อันนั้นแข็งไป
อร่อย
บอกให้เต้น
เต้น
ไหนเต้นไงโยโย่เมื่อกี้เต้นไงนะ
เต้นกำลังขึ้นเตาอะไรอย่างเงี้ยกำลังขึ้นเตา
ไหนเต้นดิ
Tu,
โยโย
croccantino è buono comunque.
ชีส
ได้มาตั้งสองถาดนะคะ กินแบบให้จุใจไปเลย แล้วก็นี่แหนมที่กุ๊กไก่ทำเอาไว้ คั่วพริกนะคะ วันนี้แหนมเป็นนางเอกนะคะ ข้าวทอดเป็นพระเอกเนาะ หั่นแบบไหนดิ นี่หั่นเล็กๆหน่อย
Se no è un po' grosso, eh.
<laughs> ใช่ กุ๊กไก่ใช้ผงทำแหนม แต่ว่าไม่ได้ตามสูตรของเขานะ ที่ซองอ่ะเขาจะเขียนไว้เนื้อสัตว์กี่กรัมกี่กรัมเนาะ กุ๊กไก่ใช้เนื้อสัตว์เพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะคะ แล้วหมูพวกนี้นะ กุ๊กไก่เอาไปแช่แข็งนะคะ เป็นเวลา เกือบเดือนเลยนะ ก่อนจะมาทำแหนม แล้วก็ตอนทำนะคะ เราใส่ผงทำแหนมน้อยกว่า ที่เขาเขียนไว้ที่ซองเนาะ กุ๊กไก่ก็เพิ่มเกลือแล้วก็เพิ่มกระเทียมเข้าไปนะคะ หั่นแหนมเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็หนังหมู น้ำตาลหน่อยนึง มะนาว พริกป่น น้ำปลา ในสูตรเขามีหมูสับด้วยนะ แต่ว่ากุ๊กไก่ก็ไม่ได้ใส่นะคะ ขิงนะคะ กุ๊กไก่เอาไปสับเพิ่ม พี่มิกบอกขอสับให้ละเอียดกว่านี้หน่อย หอมซอย เสียดายนะคะ ไม่มีต้นหอม
Amore, lo sai, eh?
อะไรอะ
Non ce ne mette un bagone, eh,
เราใส่แค่คอใส่
Coriandolo?
<laughs> ค่ะ พี่มิกบอกอย่าใส่เยอะนะ ผักชี ผักชีแช่แข็งนะคะ พอไหมพอไหมอ่า อ่ะ ปิดปิดค่ะ รู้อีกนะว่ามันคือผักชี ไม่มีผักชีสดก็ใส่ผักชีแช่แข็ง ฝรั่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบกลิ่นผักชีนะคะ เขาบอกมันเหม็น กูไก่แบ่งใส่ถ้วยไว้แบบนี้นะคะ เวลากินแล้วถึงค่อยเอามาคลุกเนาะ ข้าวมันจะได้กรอบตลอด เสียงความกรอบ มันกรอบเบาๆอ่ะ เพราะว่าแป้งที่ใช้ทอดนะคะ เป็นแป้งทอดกรอบแบบเทมปุระ
Calma, sì.
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ บาสต้า
Ah, dopo questo?
แค่ตูโต ดูพี่มิกเตรียมชามมาให้
Eh, un piattino.
จะกินในชามกระมังแบบนี้ดีกว่า
Oh, telefono.
ตกใจหมดเลย
Telefono.
เสียงโทรศัพท์
Amore, basta poco per fare un uomo felice, guarda. อร่อยมาก
ถูกใจสุดๆเลยอะ นี่ผักแกล้มหวานกินเลยป่ะแม่คลุกให้
Grazie amore.
อังฮะ
ยังใช่ไหม
อืม
Piattino da bambini.
ฮะ
Io, io mangio.
อย่าเพิ่งเดี๋ยวรอเมียก่อนรอเมียแป๊บพี่มองชามทำหน้าทำตาขอเมียถ่ายวิดีโอแป๊บนึง
Oh, ma lento tanto.
เตรียมปลดเข็มขัดแล้วทุเรศจังเลยตาอ้วน
Tanto ma lento, eh.
กูไก่ไม่กินนะเมนูนี้ไม่ค่อยชอบนะคะยำแหนมข้าวทอดไม่ใช่เมนูโปรดกูไก่จะกินตำถั่วใส่แหนมล่ะวันนี้ ยังยังตั้งกล้องไม่ เสร็จเลย
Il gas del motore.
ใจเย็นใจเย็นอ่ะกินได้กินได้กล้องนิ่งแล้ว
Pronti, partenza, via. Buon appetito.
อนาปิ
Non è un, una gara.
Mm.
ไม่เหมือนกับ original ที่เคยกินแต่ก็
Oh,
โอเค เนาะหายาก
è, è meglio di, è meglio di quello del ristorante.
เลยล่ะ จริงเหรอ
Eh,
เฮ้ย ristorante più buono fatto più buono quel
questo, questo è, questo è buono.
quel ristorante
Questo è buono.
อ่ะถั่วไม่ใส่นะคะพี่มิกไม่ชอบใส่ถั่ว
Mm.
เครื่องไม่ครบอะเนาะ ถ้าเครื่องครบนี่แบบเหมือนของเขาเนาะต้นหอมซอยอย่างเงี้ย
เอ้ย
ผักชีสดๆซอย
แต่อย่าบอกว่าถึงเครื่องไม่ครบแม่ก็ทำอร่อยสำหรับหนูขาดแค่อย่างเดียวคือข้าวไม่กรอบแต่ครั้งนี้แม่ทำกรอบแบบคล้ายๆที่เคยกินเลยคือแบบถึงเครื่องยังไม่ครบแต่มันอร่อยเออ
อร่อยถูกใจใช่ไหม อือหืออยากให้หันกล้องไปเห็นเลย
อ๋อ
มันอร่อยอ่ะมันอร่อย
ใช่มันมันมันอร่อยมากมันอร่อยมาก
Oh, อร่อยมาก
ไหนทำหน้ากล้องตรงนี้ที่มองไม่เห็นทำนี้ตรงนี้
มันอร่อยมันอร่อยเขาจะ
Mm.
ให้ตรงนี้เลย
มันอร่อย
Mm.
โอ้ยสองพ่อลูก แม่ไม่เห็นชอบเลยเมนูนี้
Oh, è buono.
อืมกินไป
Mm. Queste sono soddisfazioni, vero Juan? <laughs>
เออพ่อลูก happy แม่ก็มีความสุขค่ะ
อืมแค่นี้ happy เพราะรู้สึกมันแบบมันมันใช่อ่ะ
ชอบข้าวแบบนี้
เออใช่
เมื่อวันเถียงมันขำมากไอ้เรื่องทอดข้าวเนี่ย
ก็คือแม่เคยทำแล้วมันทำทำครั้งสองครั้งมาแล้วมันไม่กรอบ
แม่ขนาดครั้งที่แม่เคยทำแม่ปั้นเป็นก้อนแบนๆนะ
เออใช่จำได้ว่าแม่เคยลอง
ใช่ ที่เขาทำขายเขาปั้นเป็นก้อนกลมๆแต่ไอ้ร้านที่พ่อกับลูกไปกินนะสงสัยเขาจะทอดแบบนี้ว่ะคือข้าวมันกรอบทุกเม็ดเนาะ
น่าจะใช่ใช่
เออแม่ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าเออทำแบบนี้ก็แล้วกันให้ข้าวมันแยกออกจากกันมันจะได้กรอบ
ใช่นี่สิเขาเรียกว่าของอร่อยแต่ก็ได้ของอร่อยก็อยู่ขึ้นกับที่คนชอบ
ใช่ใช่
แต่เราอร่อยแบบนี้ไงมันอร่อย
Tanta roba.
ไปนั่งพูดข้างป๊าป๊าเธอดิ
อ๋อ
ได้เห็นหน้าเห็นตาเขาหน่อยดิอ่ะพูดที่มันอร่อยขนาดไหนที่ชอบ
มัน มันอร่อยมากคือถ้าแบบเทียบ กับที่เคยกินนะของแม่นี่
Sì, sì.
เก้าเก้าเต็มร้อย
อือหื
ขาดคะแนนเดียวไม่อวยเยอะ
Oh, doveva meglio del ristorante.
ครั้งนี้คือถูกใจแบบสุดๆแล้ว
เออขนาดชิมแค่ข้าวยังไม่ผสมกับแหนมยังอร่อยเลยนะ
อืม
ไม่อวยนะอร่อยจริง
ไปตักเอาช้อนมาตักชิมของป๊าดิ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไม่ไม่กิน
โธ่
Mm. Buono.
overacting จริง สามีฉัน
Oh, a me mi piace.
พี่แม่ตั้งกล้องเอียงวะ อ่าฮะ แต่ป๊าเขาก็ชอบจริงๆอ่ะลูกก็ชอบมาก คือหนึ่งในเมนูโปรดของพวกเธอเลยอ่ะ
อุ้ยอันดับหนึ่งในชีวิตเลย
จริงอ่ะ
จริงในร้านนั้นให้ที่หนึ่งในชีวิตลองมาข้าวมันไก่
เดี๋ยว
ที่ไหนแล้วนะ
นี่เดี๋ยวแม่จะบอกมันอยู่ตรงไหนไว้ไปเมืองไทยครั้งหน้าไปกินกับพี่หมวย
จำได้มันที่แม่บอกอยู่ตรงไหนวังหลังว่า
ท่ามหานาค นั่นแหละเขาเรียกวังหลังปะตรงนั้นอ่ะ
เออ น่าจะน่าจะ
เดี๋ยวแม่บอกชื่อร้านนะก็ Google Search ไปเดี๋ยวเดินไปแถวนั้นก็เจอแล้ว
เออ ไม่ตามไอ้เนี่ย
ชื่อร้านแซบอีลี่แต่ไม่รู้เชฟคนเก่าที่ทำยังอยู่ป่ะนะ
เออก็ต้องลองไปชิมไง
ลืม นี่ค่ะ มันหอมอร่อยมากเลยเข้ากันมากลืมอ่ะ โหจานเบิ่มเลยเนี่ยไม่น้อยเลยนะเนี่ย ตำถั่วใส่แหนมของเราก็แซ่บ โอ้ทุกคนดู น่ากินมากที่รัก น่ากินมาก
Che, che ci ho messo nudo?
อืม
Eh? Col tam?
อืม
Meglio questo.
Meglio che piace.
A me.
อืม อืม